สวัสดีครับเพจพัททีออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เข้าศูนย์ตลอดสภาพใหม่กริบจริงๆ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ออปชั่นจัดเต็มประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ภายในเบาะหนังแบบใหม่นะครับ เป็นรุ่น Minor Change รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ผมตัวนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ราคาเบาๆเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อเลย มาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เกียร์ออโต้ เจ้าของเดิมเอารถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ สมบูรณ์สุดๆ พร้อมใช้งานยาวๆ ได้ไปไม่มีผิดหวังครับ ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะครับ พร้อมยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เปิดฝาท้ายให้ชมกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ไม่พอสามารถพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้นะครับ หลังจากพับเบาะหลังแล้วหน้าตาประมาณนี้เลยครับ ผมได้พื้นที่ขนของจุใจ เปิดภายในให้ชมกันนะครับ โดยเบาะคู่หน้านะครับ มีที่เท้าแขนในตัวนะครับ เบาะหนังลายใหม่สวยงามสุดๆ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับผม เบาะที่นั่งแถวสองกว้างขวางนั่งสบาย เบาะไม่มีปีกไม่มีคาน มีที่เท้าแขนในตัวด้วยนะครับ มาที่ดีเทลครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผม ปุ่ม Push Start ครับ เปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าครับ ใช้งานง่าย พวงมาลัยหนังดีไซน์สปอร์ตนะครับ พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน วิทยุเดิมโรงงานนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อมือถือได้นะครับ มีกล้องมองรอบคันให้ครับผม ถอยจอดสะดวกแน่นอน ด้านล่างระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้ กดทีเย็นฉ่ำทั้งคัน ด้านล่างระบบเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มีจอเพดานให้นะครับ เป็นจอภาคขยายจากจอด้านหน้านะครับ ด้านหลังมีแอร์เพดานให้ครับ เย็นสบายหายห่วง สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถครอบครัวหรือมองหา Toyota Sienta สวยๆ จบๆ สภาพใหม่ๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์โดนใจแน่นอนครับ มาพร้อมกับราคาเบาๆเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับผม สวัสดีครับ